โอ้โดูดูดดูเจ้าของที่ดินนะที่ทุ่งเอืออยู่ตอนนี้นะ่ะเป็นดินนะคนบ้านกุดศะเพิ่นก็กมาอยู่บ้านนี้โอ้ยเน้องแบบน้องเนาะคนแถวเดียวกันเดี๋ยฟังว่าวนี่บ้านเดียวกันเพิ่นเห็นเทาแต่น้อยฮัฟบุ๊กพ่อร์พีแม่เพิ่นก็เล่นเพิ่นก็เลยให้มาอยู่นั่แบบว่า บุ้ยบนไปมาขอพันอยู่ก่อนลักแรกนะแบบเขามุ้ยบนไปนจะเห็นเราก็นแต่น้อยเพื่ออะไรเพราะเรื่องคือคือคือเอคยมาอยู่พี่นี่ะได้ประมาณจักปีแล้วอันไครเจ้าน่ะมาวังเขาพันศาท่านได้กี่ปีนะมาอยู่นี่ในทตะกี้ก็อยู่บ้านกุดขแขกคุณบอกแล้วตะกี้ก็อยู่บ้านผัวเพื่ออะไรท่านได้ป่าพอเมื่ออยู่บ้านผัวนั่งแต่บ้านไหนนะไม่ได้เคยหู้เ้ยเหมักนแบบเนาเออคือพ่อของน้องกว่าบ้านเพิ่นได้ ปากันอะกันเลยว่าบุยนราฝึกโรงเรีเปิดภาพมากกับป้าทุกน้องๆน้องๆทั้งหลังติดเด็กได้เป็นเตืร์ดอยู่นี่เอากราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแท่งเพลงกันเบิร์ดสู่ภูสู่คนน้องคนน้องเนาะด้วยความเป็นคน ฝั auf los, auf, auf u, en, ่งลรวฝั่งไทยต่างประเทศน้ำเด้อเนาะอยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของเบาเยียบบ้านเฮาถึงเราอีกแล้วคนเรื่องเนาะโดยก็มาพบพบกันน้องกับเบาเยียบี่นี้คนเรื่องเนยอยู่ที่บ้านนู้นสันเด้อเนาะคนเรื่องเนาะก็มาหาทางครอบครัวล่างหน้าเพื่อนละเนาะคนเรื่องเนยหลังจากอ่อขอมาปดหนี่ปดสินเพื่อนเนาะคนเรื่องเนาะก็ยังไม่ได้ขอมาเยี่ยมมาอยากเพื่อนเลยคนเรื่องเนย เป็นจังได๋พากันเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะร้องเนาะสุมื้อนี้อ่าดวบ่สวนให้สวนมันล่ะเนาะครน้องเอ้ยก็มานํากัน4คนเด้อเนาะรเนาะเบาแสนเบาตะน้องวตาแล้วก็เบาเหยียอีกเนาะร่้องเนาะวมื้อนี้ถือว่าล่วงลนเฮ้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งไปชมให้แนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยปเนาะพี่น้องอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะเห็นแต่น้องปานเพิ่น ไป,ปเดี๋ยวเับฝึกเร็วเนาะป้าทูเห็นเต็กระท่อมน้อยคอยหักแน้วเราฝึกเร็วเลยกระท่อมน้อยคอยหักเลือกกระท่อมน้อยทำใจป้าทูเออดี๋ยนี่มีไผอยู่เพื่อนเดีนี่เนาะโหนื่อยสบายดีน้องปอบ้านเหนื่อยสบายดีเฮ็ดยังอันนี่ฮะดินกองดินนี่โอ้ยใช้พอหน้าไปใช้มือน,นี่ไปชื่ไปชื่อโทรศัพท์ โอ้ชื่อทศัาต์แบบไรนั่นบยักเออนทั้งเมน้นองกว่บานเรยเห็ดยังอันั่นซับบาไะมเออเออเอเอออัแดดทักแดดแน่หลีเห็ดยังเด้นั่นอย่างไรสิก้นต้นผักิวเขาว่าปลูกพีกบ่บ่อเดล๋ยวชิกล้นต้นพริกเขามาหนเย็ดพันยุดดินอีกนะอ่าก็ไทนี่ให้เรียกะดอก เนอสบายดีเนาะขนออกนี่โอ้ชิเป็นตาออกอยู่บ่อหนิตาออกไปตั้งเป็นเท่าไรแล้วแม่นบ่อเดี๋ยวเว้ยเอ้ยตีกระซับโตมันออกเดียวดี๋ยวดี๋ยวขนมือละโตขนมือละตอได้ยักต่อแล้วมั้งนี่ต่อเดียวได้ไรเด็กหาได้ต่อเดียวนะว้ายเนาะมันยังเอามาดไปใช้อยู่นอะมัเสียมาปู๊โอ้คือเหี่ยวตายไปเลย เพิ่นปลูกจะนียี่มันหกโอ้เพิ่อวานยังมาปลูกก็เลยมาปลูกอีกอย่างเลยไม่ได้ปลูกบ้านนี้โดยอ่าอย่ามันหกโดยโดยโดยดังจากไทยที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือว่าแล้วบัตินี่เนาะบอบอระบัดบัตินี่เงี้ยต้นมงนคลมืวยเอามาปลูกง่าบ่เนี่ที่ม่หักคนชื่อไห่จัตติแล้วนี่เด้อยู่ทียงลุ่มไหนกุ่มมาโอ้กุ่มวะพี่บัตินี่อ่ได้กินหมากหรือบ่ยังยังไม่ได้กินอดิว กนมาใหม่เพิ่นแล้วบาดนี้เนาะต้นน้ำยมลำใหญ่ต้นหม่องต้นหยังเพิ่นบักพริกบักพายก็เขียวลบดนีมนันฮคขย่อยอยู่โถล้วอยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะเฮ็ดไปเท่ลน้อยโอ้ยน้อมวยเฮ็ดให้น้องนานใจให้เรามาคนทนจันี่ก็ต้องการนั่นแหละแม่นบ่บ่ทน้องนาเราไปสก็เอ้าคือว่า ชื่อโทรศัพท์อ้ารุ่นไหนเอ็นดัะบัสเนี่โอ้โหแพงเนาะเหมือนถืออะไรชื่อโทรศัพท์แบบได้สัมผัสบ่หรือว่ากดปุ่มเหรอจังหว่าถามเพึ่นกดกดไฟครับอันไผยบุ๊คเอ๊ะไปกระพริบเออเบีเงินผู้ใหญ่บ่หรือแบบได้โดนเงินเจ้าของบ่สเงินคนนั้นนั่นเองคือเราจะได้โทรศัพท์เผื่อนั่นนะโอ้ยงันนี่นี่นะโดยโดยเกิดวิดแล้วเพคนว่าเพะสนใจมากอ่ะ เด็กได้โทรศัพท์พอได้โอได้ล้มหรือไอ้โทรหาเพื่อนผู้นี้ได้โทรหาน้องแน่โดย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 นั่นแหละเนาะการโทรศัพท์นี่ก็สำคัญอยู่ได้พอพี่น้องเคยท่นมุ้ยโทรศัพท์บัดอยาก็โอ้นั่เพื่อนผู้นี้ก็อย่างเาีอยู่โทรเป็นเรียกเป็นงานเนาะแต่โบเทงตรงมั้งไปแต่โดนแล้วบ่ ว่าจะเศ้าบูจาจไปก็ไปพอบูเ่ถามคนละูจเช้าวาไปกบไปบูจาว้าไปอันรถสองแถวเขาจักไปกบไผเแล้วน้องหน้ารัไปชื่อใช่ไน่าเซน่หอ่ไปเซโน่พูนโอ้ดยยโดไปชื่อเซน่ให้เขาพาไปอืมรุ่นเบิ่งนว่าเป็นรุ่นใดโอ้ชื่อโทรศัพท์รบาดนี่ หลังจากไทยทีดินแล้วก็ซื้อโทรศัพท์เงินถึกเล็กเออมันเหลือทางน้องพามีเพิ่นเขามาบอเงินทางน้องพามีเพิ่นแน่หรือว่าทางบ่อพามีเนาะคือพวกว่าทางบาต้าผูี่ให้ค่าดินเลยทางบาตาผัดไทยค่าดินมาทางบ่าพามีเพิ่นน่ะเหลือยังหันก็ซื้อโทรศัพท์ ไวัแทก็กดินแน่เด้คือเพิ่อนลงมาวัวัยนี่เด้สั้นโตโตโตบอกว่าสิได้แยกหลายแปลงเรืหลายหลบเด้แม่นด้ลยเล็กๆโตออกมาเผื่อเอาบุมีเงินได้สั้ก็สิ่อย่างโตคือดินแปลงข้างๆนี่ยังได้จะเพิ่นทีขายอยู่บ่ขายถึงขายเยอะเพิ่อนบอกอะไรอ่ะยังได้สามาิบสองหมื่นเพิ่นก็แทกใงนสั้นหนึ่โอ้โาแล้วก็ตามราคาเงินตามเงินโอ้โทษหน่อยจริถือเลขเด้ว่าฒน์พันดีพ่อช่นวันนี้ บ้านก็ถือลายในบ้านเว้ยอย่าบอกเาเนาะว่าไปไลยชื่อน้ำมาได้บุถือคือเขาันถึกเขาถือหลายคนเลย่ะอือถือตัวเงื่อจ้าหนอหลายคนเลยในบ้านคนถึกเลขยังไงนะเลขป่านะบ่เขาถือเลขเพิ่งเมื่อไหร่ก็ถือเลขนาคเมื่อนั้นก็ถือเลขอย่างเลขหมาเลขอย่างก็ถือมาเรื่อยๆโดยมาแต่มื่ออื่นนี่เลขยังมื่ออื่นนี่เออเลขเออน้องเนาะกะมีคนเขามาเยี่ยมมายามอยู่บ่านมันนี่กระเบิดและมีทอง มาวานนี่แหละไผมาเขาบอกเขมีโอ้บ่าวพามีเหรเขามาวานนี่โดยโดยโดยอืมเพิ่นมากับไผ่นะมาสองคนน่ะจะกระแผงผู้หญิงบ่อด้ผู้ชายผู้ชายโอ้บ่าวเทพบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้น่ะน้องนาแก่ใหม่กับแก่มันขึ้นมาแหละโอ้ยเนาะตัวเมียไปเออชื่อรถแทบดีเท่ไปกนมั่นซอยอุษาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ว่าอย่าว่าแซวกันไปได้ยังใชกินข้าวมั้งนี่น่อไม้น้อไม้โอ้ไปหน่อไม้ไม่ใช่ยามนี่นันโอ้นี่ได้โอ้ดยดูดูไปหาหน่อไม้มาเก่งมั้งนี่โอ้ได้ของแซ่บแล้วสันน้อนอกกว่าบ้านคือไปน้ำโพนอกกว่าบ้านไปกันหน่อยบวกก้าไปบวกก้าไปเป็นเด็กอยู่บวกก้าไป เย็นพอจะไปขายบ่สกุลไรตัออยู่เสือกุลนอเ้ายากเนาะมายงอืพอว่าเนไรนะมาหยอกมาหยอกะไรมาเชียวไปขายเล็บบูก้าไปแบบนี้เออเด้อพอว่ามาเชียวไปขายเล้วบูก้าไปน้ำสบายใจแล้วดีใจแล้วเป็นยังไงเถิดพอแรกตั้งแต่ได้เออนี่ไม่ยังบอกบอกเลยก็คืออยู่เด็ โอ้ยเนาะอยากซื้อคือกันแหละเนาะบ่ว่าจับเพิลงมือคือทังปลาห่มปลามันได้จังได๋ลงมือปลูกแล้วบ่โอ้ปลูกไปนําแล้วโดดโคือทั้งหัวทั้งหยังบ่ได้เฮ็ดเลยบ่เฮ็ดแล้วบ่เป็นเฮาก็บ่อยากเฮ็ดา่อ้าคือว่าบ่ย่นมันอ่นี่บ่ย่นงัวกินบ่เออเพราะว่าเิใกล้เพิ่นก็บ่ได้ั่วคือกันเด้อืม เคยร้องเรื่องฉันเลยจังว่าปะเทานี่เอามาเรื่องปลูกไปนี่้เลยโต้เลยเห็ดไปน้ำเนาะเผื่อจะน่อยพเจ้าลงมาแทรกกับเดอกเนาะแต่ว่าเมื่อใดชาวญี่่นจะมาแทกบ้านนี่อันใบตลินใหญ่บอกแปลงต้นแปลงใหญ่เลยกับดอกใครดอกมานเพิ่นว่าเอามาในใบใบจะรักของซื้อแล้วใจโอ้ทั้งรักทั้งอย่างหนามาแล้วยังเหลือแต่ทั้งเมืองพะลงมาบานนี่ โอ้โเน่าคุยน้องเนาะดินก็ได้เป็นของเจ้าของเรียบร้อยครับเลขยังบาเบกแต่ว่าช่วงนี้ภักเหนือเรียกงานยังไงกันก็บวกมีได้เห็ดแล้วก็อยู่ไปหัวเหนียเห็ดคือเก่าน้องไม่กลับไปอืมทางน้องนาเราดีจ้ะอ่าอย่าไปใช้ปุ๋ยอ้อย double มือไปมือบอกเออมือไปมือบอเนาะคือทั้งคนทั้งยังเกี่ยวคืบเบาตนี่มันก็เริ่มติดแล้วขั้นบกคนถิ่มตัวนั้นก็คักกันเด้เนาะ เป็นอย่างนี้นมกับบ้านคือกลนนี่คือติดแหละคือกลนกปน้ำเฮนี่คือมบบนันเป็นแบบไหคือว่าคนย่างเขามามันวคเตะใสนี่งเอียวไปน้ำกับนี่ไปน้ำด้ยและกูอยู่นอกคนแรกกันมัสบายใจแต่เนาะปราบ้านเนาะสบายๆได้ดีใจแล้วว่าแหละเรื่องที่เรื่องทั้งก็ถือว่า vít vàng bài bạn này mít tao phải nham, hàng ngân bạn này nó phải nhám hàng ngân sáng nữa sáng tua vì tao bay cho chơi rất uh, lắng nghe với chắc này nó nhìn vào nó phần bột lê bột quầy đấy nó về trên đấy phần túc mà nè đây ương ừ, nhiều bô hang tử cái hàng vuông ổ ương không đi nam hùng nói điều nó mình ồ ương mọt lắm rồi มาข้าวเดียวนึงอาอามาแล้วก็าดังแล้วก็ลมมีิมชิมาบ่พอคนิบนาที่ใช่ไหโดยโคือว่าน่ยวที่เขาอว่ายกน้องหน้าเพิ่มฝัดมาบ่พอใ่ไหเนาะว้ยพ่ได้เลยเไปก่อนคือทั้งเขาทังน้ำได้เได้มาเพิ่มนะบ่ยิ่งยิ่งซื้อคือเก่ายยิ่งยิ่งลายอยู่บ่ แบ่งซื้ออันว่าที่แบ่งซื้อหันแหลกเขานะคะแต่ท่านได้ซื้อคอั้งวงคนเรือมาแต่ซื้อนั่นก่อนซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะเออรุ่นรุ่นเบอร์วาสิเป็นรุ่นใดบุฟเฟ่ตรักรุ่นก็กท่านี้เงินพันกว่าบาทเนาะเมนบ่เสียกับจักผู้แล้วไปแต่โดดแล้วพ่อน้องน้ำไปแต่เชร้าเมนบ่เดี้ไปซื้อโทรศัพท์ฉบับเศร้าทานบ้านก่อนตั้งแต่หกโมงออกตั้งแต่บ้านไปไปแต่หกโมง่านนี้ยังบ่มาโย ไปดูไดเ่เนาะไปแต่ชาวเไปกับไคนี่แหละมากับทหารตำรวจเพืนอุ์ที่มาจับน้องปาบานโอดีแลโอ้วดีเลยพืนธุที่มาจับเลยเจ้าบุกเคยเห็นเนาะปอบานแล้วไปขี่ดื้อพันธุจับว่ได้อ่าคก็ม่น้อยส่งใหม่ให้ปาบานตัวนึงบอก่ายังเออน่แล้วบส่งใหม่นะได้จับได้นแลลวเออ Chúng ta sẽ làm khác nhau Chúng này sẽ Ôi, nó xưa mai với nung không? bà Cái bún Bún thái gì nè Cút kẹo Cút kẹo ô rồi, rồi, rồi rồi Bùn Bún, bò, bà, bún bò. nhắn bò nè được không? Bò Bùn hoa Bún vệ Bún hoa vệ, mưa đáy bàn này Ninh. ít thịt nâng Ít thịt nâng, dù thằng bạn cút kệ. Nó Thấy ừ. à, gì chị Phảo, thiền bạn? โอ้ให้พ่อพ่อเที่ยงค้เดียวญา่ย่าโม่พ่อเอาสาวใหม่มาอยู่น้ำเมื่อกลับมาเมื่อกลับมาเจ้าบู่ย่าม่แม่เมื่อขายอยู่พุ่นอ่อแม่เมื่อพุ่นผู้นี้แม่ขายเลยขายกระบ่ไปขายกบ่ไปไปได้พุ่นขายวันนี้เนาะเออ่พ่นเจ้าอาน้องน้อยไหม Nhặt cái gì vậy non? đây Vô giặt đây wow, Vô giặt <laughs> cả... đây Vô giặt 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 đây Vô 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 đây วันนี้แหละว่าจริงแล้ววันกันเจาอาบุตรก็ตเสียบต่อ้องน่อยนึงหมเนหาคือสิเมื่อบ้านกุดแขกเมื่อกับสีเมื่อเอารถแบ็ใช้เมื่อคอคือเมื่อรือบ่ออะไรเยันบไเมื่อนราเจ้าข็มีชาวบ้านเมื่อเมื่อเมื่อคือคือเนี่ยตีพี่น้องพูดกันยังเบิดบอกเนี่ยเอาเมื่อน้ำฝนเลยเมื่อน้ำไผ นั่น่ะมันเจ้าของทีคนนี้แหละเขา่นก็เป็นคนกุศะกันบ่โอ้ดอยดอยดอยดยเจ้าของทีดินทีทุ่งเรื้ออยู่ตอนนี้น่ะเป็นดินนะคนบ้านกุดศะคนก็มาอยู่บ้านนี้โอ้ยน้อเป็นน้อนาะคนแถวเดียวกันเดี๋ยวฟังว่าไงบ้านเดียวกันเพิ่นเห็นเฮาแต่น้อยเฮาบ่มีพ็วิ่งแม่เพิ่นก็เล่นเพิ่นก็เลยให้มาอยู่นําแบบว่า บุ้ยบนไปมาขอพันอยู่ก่อนลักแรกนะแบบเ่ามีบนไปคุณจะเห็นเ่ามกระเซนน้อยเพื่ออะอรก็แล้วคือคือคือเห็นมาอยู่พี่น่ะได้ประมาณจักตีแล้วอันไครเจ้าน่ะมาวังเขาพันศาท่านได้กี่ปีนะมาอยู่นี่แล้วตะกี้ก็อยู่บ้านกุดข์แข่คุณบอกแล้วตะกี้ก็อยู่บ้านผัวคุณเลยท่านได้ปาก้าเมื่ออยู่บ้านผัวตั้งแต่บ้านได้ไม่ได้เคยหูเลยเหมือนมะนาวเออคือพ่อของน้องกว่าบ้านเพิ่นได ว่ากันละกันเลยว่าบุยบมดไปบ้านคุตแก่กัแบบว่าเฮาเฮาแบบว่าเฮาไปอยู่น้ำผัวแต่หึงแล้วนะโอ้ดูดูดูขอเนี Demon> ่ยเดินทางหน่งหน้าเราเฉยห้าไงบ่เนาะเป็นยังได้คือยังได้ยาห่างกับผัวผู้เก่าโอ้ผัวถือผัวจองกันเลยอบครัวนี่แหละดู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 เพราะว่าบ่เคยพู้ได้ว่าคือทางเจ้าได้ลูกได้ผัวอยู่ทางนั้น เออคือลูกผัวเก่ันี่อยู่ทางบ้านแมงนาวเออนาวอาไปจอมีนไปจักไม่เห็นไปจัดเนาะเนี่ยเจับขายเนี่ยจับขายโอ้ยเนาะแมนว่เบิ้งก่อนนะน้องฝึกน้องน้องทั้งน้องหน้าเราก็บ่มาใช่ไหมโมเมนต์ม่นาลูกโมเมนต์โมเมนต์อยู่บ่ อ๋อเห็นี้คือไปกระโดดกระดียแทะชาบานี่จากตั้งแต่หกโมงเช้าไปตัแต่หกโมงเช้าจนีหกโมงข้า้าไปน้ำดีดอกแวว่าเอาไปขายเอาไปยงเลยอไปน้ำดีดอกอะไรนงนะเห็นแล้วบานนี้ไปชื่อโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์เลยไปแต่หกโมงเช้าจงจะมงแลงเรเบิ่งกอน้เอาแม่ขนุนไปเอาไแม่ขนุนได้โลหนึ่งหกโมงเช้าจนสี่โมงเลงยังออกมาอยู่ ทำได้จังมาเนาะไปก็แล้วไปหลินหมูสาวที่จักนองผาบานเนะมาขันพอมาเลยเช็ดหยังกบพ่อไปคํำเลยทีไปดำเลยไปดำเลยโป้พอมาค่ำค้ำที่เชดเจ้าเช็ดได้ป่านเียตีตีพ่อตีพ่โอ้ทยังได้หนองนาเราไปดนเลยอเอจะช็ดได้เรามาลงโทษบ่ก็เดี๋ยวว่าลงโทษได้เจ้าไปคํำมามื่อคุดสร้างมาจัน ไปเห็ดยังน้ำเขาเนี่ยปั๊บดอวยไปตั้งแต่พวกม่วงเศร้าสี่มงเลยยังบมกครับปั๊บถูกกระดิ่งกระดิ่งดีบาทนี่เราชื่อโทรศัพท์รุ่นไหนน้องนาหนิเนาะย่านรุ่นเปิ้ลรุ่นไปิ้ลถูกบนนัานเขาเนาะจ้ะไปเห็ดกระจกนั่นเพิ่นแตกหลุดไปอ่าทำงานรับใช้เพิ่นมาจัก เออน้องขอบ้องเนาะไปซื้อโทรศัพท์เาแต่จุดประมาณนี้ยังบ่มดไหมเออมาเอ้ยปีหน้าประมาณที่เขาหิงเรียนประมาณนุองน้องประมาณยังบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ซะปีหน้าปีหน้าเอ่อเฮียนเขียนอยู่บ่อยู่เขืยนนยังบอกว่าดูยัทีบใบผ้าอยากได้ทีบใบผ้ามันตายไว้เราถีบใบผ้าน่ะเอารถจักรรถ ครับเป็นยี่บอตัวถี่ไปผ้าครับเป็นยู่บอเออไปอยากไปโรองเรียนนะเขียนชื่อตัวเองเป็นไรเป็นยี่บอเขียนเขียนเขียนอยู่เนอโดยอยากไปโรองเรียนยังไม่ได้เชียนอยู่ใจสิไปก็ไปโรงเรียนยี่าอได้เห็นไหมไปเผา ไปส่งนไปจับน้องคไปกับไปจับไยพ้นีรถอดมีรตไปน้ำกันโดถดเป็นยูโบ๊คับรถถีบไฟฟ้านะเป็นบเป็นยูบ๊แมนโเป็นยี่อเจิดเข่าแขมหัวตลอดไปจักเป็นเนาะกว่าเป็นรถชัดตัวเขาหัวเลยคับแล้วเนาะว่าแต่เป็น คือเอ่อมาเนี่ยจัดการรลดองนาเราไปข้ามาะมื่นนี่นี่เดี๋ยวสาเหตุที่ไปข้ามงโตนี่เดี๋ยวโตนี่กับต่อนั้นเนาะน้องกว่าบ้านเนาะมือสามมือได้ยังได้โตหนึ่งโอ้หากมันหลายเนาะไม่บิ๊กเนาะหากก็ต้องมาแต่งเก็บได้แต่ละห้าเก็บจานคือเป็นยังได้ใช้เรื่องดินนะเทกเทกแล้วปะเทกเบิ่งได้ตามเป้าอยู่บ่อือพูดแล้วก็ตรงลักใหไงโอ้โหลักไงหุ่นแบบนี้นะ แออค่เน่แค่เน่เนาะเห็ดให้หน้าก็ได้หลายให้อยู่สองให้เพคุนบุญยักษ์เห็ดเย็นว่าพอได้เพิ่มกันคือว่าอะไรใชะปลูกมักทั่วมักแตงเนาะปลูกพักปลูกเน,น,นี่ย<อ>พอแรกค่ะไทยที่ดินแล้ววางแผนกันไว้แล้วพอไวจิพากันเห็ดยังมันใช่ไหมใช่แล้วมียังกับเห็ดด้วยใช่ไลมอืมว่าแวก็ยังยังไม่ได้วางแผนกัน

ก็ค er, anyway. ือว่าเรามีอย um, so, ่างก็เฮ็ดไปเนาะถ้าว่าเวียกเป็นรักเป็นแรงหรือว่างานเป็นรักเป็นแรงก็พูดแล้วยามป่าเอาไหมยามตัดน้อยตัดอ้อยยามนี่ก็ใช้ปุ๋ยอ้อยเ่ราะแรกใช้ปุ๋ยอ้อยเพิ่นให้มือหนึ่งท่าไดอยู่พี่เอ่อเสือกัดกันเป็นมือกับมือจะเสียแล้วถ้าเถื่อกัดกันมือแบบนี้นะโดยโดยเถื่อกัดเป็นมือหนึ่งจะก็ได้คขึงมือโดยได้ขึงช่วงนี้คือภูมีอะลรนะบ่แรกก็บบ่บ่มีงานว่าฉันเชื่ช่วงนี้ thằng à, là ăn úc cháy nó, lương đỉn, lương đòn nó, cá nhân đi, nhưng mà có ừ. phụ lao của nhảy phun, à, xuôi than, thằng ừ. là, ui nó, tổn mông, tổn măn năm rồi nè, đứng thì mới cứ thức, ừ. <laughs> à, khit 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 du khit ăn nhồi thằng, thằng nó, à, bưng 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 rồi thay, tiền, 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 พ่อมาใช่พ่อกินน้ำอยู่บ่ชื่อน้ำก้อนกับน้ำเป๊ปซี่จุ๊บอยู่หรอวะเนาะโดยเออดโดยโดยมาเยี่ยมกับพ่อน้องนาเพิ่นซทรเนาะโดยมีตัวมือหน้ามือหน้าขอมาเยี่ยมมาหยาไม่เด้อโดยเอ้าสบายดีเด้อฉันเด้อสบายดีเนาะสบายดีไปนอนพ่อพี่น้องเลยทั้งน้องนากับพุ่นเป็นโทรศัพท์แล้วเนาะไปแต่หกมุมส่อสี่มมเล้งยังบ่มา ซักแนลี้นี่อ้าวากะคือสิประมาณนี้เลยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้จากว่าน้าองคำว่าคำจาได้พอสมมากภาควรก็ต้องออขอโทษขออภัยน้ำไหลายเด้อเนอนผมจังเนาะกะคือว่าละขอ,อ,นะขอ,อมาเยี่ยมอายามเบิง้งมือก็ได้เนาะนี่ก็คือชิได้ขอโทษลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะผมจังเนาะกะถ้าเราเหยียดเองกะบอกเคยครูมาก่อนเลยผมจังเลยว่า ทางเอือยแล้วนะมาได้ดุได้ผัวทางนี่นะเพี่น้องเนาะดูไอ้เอาไทยนี่ขอใยเพื่นเพื่องเนาะดูดีเมียบัสุจุสุขคนเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้ันจะมีฝาดธนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมั่นฝาดธนาเด้อเนาะไายนี่บอกเองก็คือใจขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเพี่น้อง่อนเลยบาย